สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับป๊อปนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่ง หก ปีซ้อนนะคะ วันนี้นะคะป๊อปจะพามาชมรถยนต์ Ford Ranger XL Plus นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะคะ ระบบขับเคลื่อนนะคะ จะเป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวป๊อปจะพาไปชมรอบๆคันนะคะ ว่าคันนี้ได้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ คันนี้จะแต่งในสไตล์ Wide Body Kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ค่ะเริ่มจากด้านบนนะคะ เราได้สกู๊ปฟิตให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะคะ ตัวโลโก้จะเป็นโลโก้มามัสแตงนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะอะคริลิก Ranger ยังไม่มีมานะคะ เดิมๆอันนี้ติดเพิ่มให้ลูกค้าไปนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง Wide Body หน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นกระจังสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ จะตัดขอบด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ จะทำให้ดูสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ ฟอนต์ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้เป็นสีอะไรสามารถแจ้งได้เลยนะคะด้านบนตรงกระจังนะคะ จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะคะ จุดเด่นของหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นไฟตัว C แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นระบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นแสงสีขาวนะคะ ตรงนี้ชายกันชนนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกดวงเล็ก ห้า ดวงนะคะ ไฟตัดหมอกดวงเล็กจะเป็นแบบของอเมริกานะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ ไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวในตัวนะคะ อัปเกรดไฟหน้าให้เป็นไฟหน้ามัสแตงเต็มระบบนะคะ คันนี้ใส่ครีบฉลามเข้าไป สาม ครีบนะคะ ลูกแก้วด้านในจะเป็นสีแดงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากทำเป็นสีฟ้าหรือว่าสีแดงนะคะ วงแหวน แอล อี ดี ด้านนอกจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากได้เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมนะคะ ด้านล่างจะมาพร้อมไฟ Daytime นะคะ โดยรวมด้านหน้าก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะพาไปชมด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นชุด Wide Body นะคะ จะยื่นออกมาจากรถเดิมประมาณ สาม นิ้วนะคะ จะทำให้รถดูกว้างดูใหญ่ขึ้นนะคะ ด้านข้างจะมาพร้อมครีบฉลามนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีดำเงาตัวรถนะคะ คิ้วล้อจะมากับชุด Wide Body อยู่แล้วนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีดำเงาเพื่อให้รถดูสวยงามมากขึ้นนะคะ เปลี่ยนแม็กให้เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะคะ ล้อแม็กจะมีออฟเซ็ตลบอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ จะลึกประมาณนี้เลยนะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ มีหลายแบบหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ยางจะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะป๊อปได้ทำช่วงล่างให้ไปด้วยนะคะ จะเปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender นะคะ แล้วก็โช้คอัพ Profender สี่ต้นนะคะ ด้านหน้าจะยก สอง นิ้วนะคะ ด้านหลังยก สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้ติดราวหลังคาเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ เดิมๆมายังไม่มีมาให้นะคะ ติดกันสาดสี่ชิ้นให้กับลูกค้าไปนะคะ ฟิล์มเซรามิกลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะคะ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะคะ คันนี้เลือกอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ ติดครอบเบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าไปนะคะ ตรงนี้จะช่วยกันรอยขีดข่วนถนอมสีตัวรถอย่างดีเลยนะคะ เพื่อไม่ให้รถเป็นรอยนะคะ เวลาเปิดปิดประตูนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ บันไดข้างรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลนะคะ ผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงสามารถเหยียบได้เต็มส้นนะคะ ไม่ต้องกลัวตกนะคะ สติกเกอร์ลูกค้าสามารถออกแบบได้เลยนะคะ เลือกสีได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าออกแบบมาเองนะคะ ให้เป็นสีเทาเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ ติด roll bar ให้เป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะคะ ตัวนี้แข็งแรงสามารถใช้งานได้จริงนะคะ จะเป็นตัวยอดฮิตในกระบะ Ranger เลยนะคะ ตัวนี้ roll bar Hamer ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมไฟเบรกจุดที่สามนะคะ จะเป็น แอล อี ดี นะคะ สติกเกอร์ Raptor ตรงนี้ลูกค้าสามารถออกแบบได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนสามารถแจ้งป๊อปได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าก็ออกแบบมาเองนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายให้เป็นโคม smoke สีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยจะเป็นตัว J แบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะป๊อปได้ติดโช้คฝากระบะท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ จะเพิ่มในความสะดวกสบายมากนะคะ โช้คฝากระบะท้ายจะอยู่ตรงนี้นะคะ อะไหล่เดิมชิ้นส่วนเดิมที่ป๊อปได้เปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะคะ โช้คปีกนกไฟท้ายเราได้ทำการใส่กล่องห่ออย่างดีนะคะ ถึงมือลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะคะ เราส่งคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ติดข้อฝากระบะท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ใส่กันชนท้ายให้เป็นของ Hamer นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงมากๆเลยนะคะ กันชนท้ายตัวนี้จะมาพร้อมไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมห่วงโอเมก้าหนึ่งคู่ สามารถใช้งานลากจูงต่างๆได้เลยนะคะ มีไฟส่องตรงป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะคะ ตรงกลาง ติดเซ็นเซอร์ สี่ จุดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ เดิมๆมาจะไม่มีมาด้วยนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ติดกล้องมองหลังให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปนะคะ กล้องตัวนี้จะซิงก์กับจอด้านในรถนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Ford เอ็กซ์ แอล Plus ที่แต่ง Widebody ไปนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อป๊อปได้ที่เบอร์โทรด้านล่างหรือ สแกน คิว อาร์ Code Line ได้เลยนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆได้เลยนะคะ ข้อมูลรถสเปครถได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวป๊อปจะคอยมาตอบคำถามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป๊อปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาเวลาป๊อปลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปที่ป๊อปลงใหม่นะคะ ฝากช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ ชื่อป๊อปฟอร์ดปทุมเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ